มันเกิดความขัดแย้งระหว่างประชาคมสาธารณสุขกับเครือข่ายหมอประเวศหมอตระกูลสอเครือข่ายหมอตระกูลสอแพทย์ชนบท หมอประเวศใช่ไหมฮะซึ่งเขาเขาเขาเป็นคนก่อตั้งสสสตั้งสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขแล้วสุดท้ายก็มาเคลื่อนไหวเรื่องสามสิบบาทสำเร็จในยุคคุณทักษิณใช่ไหมฮะแล้วก็ตั้งสปสชขึ้นมาเนี่ยคือเขาเขากับกระทรวงสาธารณสุขมันเป็นสองสายที่มันแยกกันมาอยู่ตลอด
อือฮึ
ปีสี่เก้าแล้วประหารสี่เก้าจะเห็นว่าเขาเนี่ย คุมเอ่อขึ้นมาคุมอำนาจแล้วก็ดีนะที่จริงก็ทำเรื่องดีคือทำ ซี แอล ยาใช่ไหมมีคุณหมอมงคลสุขาเป็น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 รัฐมนตรีนะฮะมีเอ่อพี่หมอวิชัยโชควิวัฒน์เนี่ยก็เป็นได้ไปเป็นประธานองค์การเภสัชเงี้ยใช่ไหมคือปีสี่เก้าก็ขึ้นมามีอำนาจแล้วครั้งเนี้ย
อืม ครับ อือฮึ
มันพลิกไงฮะมันพลิกตรงที่ว่ากลายเป็นว่าพวกประชาชนสาธารณสุขเนี่ยกลายเป็นตอนนี้กลายเป็นตอนแรกตกเป็นเบี้ยล่างหมอณรงค์โดนย้ายตอนนี้กลับขึ้นมาเป็นเบี้ยบนด้วยซ้ำนะพอเป็นเบี้ยบนแล้วดูเหมือนจะมีภาษีดีกว่าด้วยซ้ำเพราะต่อไปเนี่ยถ้าถ้าสมมติมีการปรับครม.แล้วแล้วเปลี่ยนรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
อืม ครับ
แย่เลยใช่ไหมฮะ
อือฮึ
หมอวินัยเลขาสปสชก็ยังโดนมาตราสี่สิบสี่แขวนอยู่อย่างเงี้ยเครือข่ายพวกประชาสังคมสายสายเนี่ยกำลังโดนโดนบี้กลับ
อืม อืม
ทั้งโดยกระแสสังคม
คิด คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับคิดว่าเป็นเพราะอะไรแนวคิดหรือว่ามุมมองทัศนะปรัชญาคิดของแนวคิดของหมอประเวศเนี่ยจึงถูกปฏิเสธถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในยุคหลังๆที่ผ่านมาแล้วก็หลายๆสำนักก็ปฏิเสธด้วยเกิดอะไรขึ้นกับสำนักคิดของหมอประเวศฮะตอนนี้
ความคิดของเขามีทั้งด้านดีและด้านเสียในแง่ของอุดมคติผมคิดว่าเขาโอเคก็ ก็เป็นคนที่ดีเป็นส่วนใหญ่เท่าที่เรารู้จักกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เราไม่ได้ปฏิเสธเลยแต่ว่าแต่ว่าก็คือแบบเอ่ออันที่หนึ่งก็คือว่า เขาพยายามจะนำเสนอแนวคิดที่ดีเราคิดว่าแนวคิดสามสิบบาทเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นวิเศษมากใช่ไหมฮะแล้วมันก็สำเร็จในยุคคุณทักษิณมันเป็นสิ่งที่
ครับ
สิ่งที่มันวิเศษมากแล้วก็
อือฮึ
เอ่อ แนวคิดอย่างเรื่องเอ่อการสร้าง ระบบสาธารณสุขการทำสสสอะไรต่างๆนี้ที่จริงมันก็ดีนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วมันก็มันก็มันก็ทำได้ดีมาตลอดเพียงแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดปัญหาขึ้นนะฮะก็คือว่า เอ่อในด้านของพวกเขาเองมันมีข้อที่หนึ่งใช่ไหมฮะข้อที่หนึ่งก็คือว่าเอ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นกลุ่มคนที่ คิดว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วก็จะมีการผูกกันอยู่ในพวกตัวเองแล้วก็จะไม่ค่อยฟังคนอื่น
อือฮึ
ใช่ไหมฮะกลุ่มแพทย์ชนบทเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่า เอ่อเขาจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบเล็กๆแล้วก็เชื่อเชื่อถือกันเองเวลาเวลาที่มีการ ตั้งตำแหน่งแล้วก็จะเห็นว่ามีคนแซวว่าเวลาบอร์ดในองค์กรตระกูลสห้าสเนี่ยเขาก็นั่งกันไปนั่งกันมาคนหนึ่งก็อยู่องค์กรนี้แล้วก็ไปข้ามไปเป็นบอร์ดอีกองค์กรหนึ่งนะสององค์กรไปกันมาอย่างเงี้ยนะแล้วโอเคอาศัยเครือข่ายประชาสังคมบ้างภาคประชาสังคมบ้าง พวกแม้แต่สมัชชาคนจนก็ได้เข้าไปบ้างแต่ว่าแต่ว่าตัวหลักมันเป็นพวกเขาเนี่ยแล้วไอ้ความคิดนี้เนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วพอมันเกิดความเอียงในทัศนะทางการเมืองเนี่ยนะฮะความเอียงในยุคที่เขาเกลียดคุณทักษิณซึ่งโอเคแหละมันเป็นมันเป็นยุคที่แบบพวกนี้มันมีที่มาจากประชาสังคมที่เกลียดทุนนิยมเกลียดทุนอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็มีความด้านที่เขาเกลียดคุณทักษิณแต่เขาโดดเข้าไปใส่รัฐประหารเนี่ยใช่ไหมมันก็มันก็เกิดการแบบมันก็เกิดการสร้างกลุ่มของตัวเองที่แอนตี้คนแอนตี้คนที่เห็นต่างออกไปใช่ไหมแอนตี้คนที่เห็นต่างออกไปแล้วเขาก็โดดเข้าไปร่วมมือกับรัฐประหารอย่างเต็มเหนียวทั้งสองครั้งบางคนเนี่ยเต็มเหนียวเลยบางก็ไม่เต็มบางคนก็กระอึกกระอักนะฮะแต่ว่า
ครับ อืมครับ อือฮึ ครับ
แต่ว่าโดยกระแสหลักมันไปใช่ไหมฮะอย่างเช่น
อือฮึ
หมอชูชัยสุภวงศ์นะฮะไปเป็นรัฐมนตรีไปไปเป็นกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญสองครั้ง
ครับ
นะฮะ คุณหมอพลเดชปิ่นประทีปอย่างเงี้ยนะฮะหมอพลเดชปิ่นประทีปก็เป็นเป็นรัฐมนตรีพัฒนาสังคม
อือฮึ
นะตอนตอนปีสี่เก้าออกมาเป็นประธานบอร์ดไทย พี บี เอส ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
รอบนี้ก็กลับเข้าไปเป็นสปชอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะนี่คือนี่คือเครือข่ายที่เขาพยายามจะสร้างกันขึ้นแล้วก็
อืม
เอ่อแล้วก็เอ่อ คือเขาได้อะไรหลายอย่างแต่ว่าเขาก็พยายามจะแบบว่าแบบว่าเข้าไปสู่รัฐประหารโดยหวังว่า
อือฮึ ครับ ครับ
อำนาจพิเศษจากรัฐประหารเนี่ยจะทำให้ทำให้เขา ได้อำนาจที่จะทำในสิ่งที่เขาคิดว่าดีใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อือฮึ
แต่ว่าทีนี้
คิ
มันมันอย่างนี้คือเขาปฏิเสธกระบวนการไม่ใช่แต่ปฏิเสธกระบวนการที่แบบว่าเออเออมันกลายเป็นว่าเขาผลักตัวเองออกไปอยู่ห่างฝ่ายประชาธิปไตยแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่มันตีกลับขึ้นมาตอนนี้ก็คือว่า พอไปอยู่อย่างงู้นแล้วเนี่ย เอาเข้าจริงรัฐราชการเนี่ยนะครับเมื่อรัฐราชการมีอำนาจเนี่ยรัฐราชการก็ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ รัฐราชการกับประชาสังคมโดยธรรมชาติมันไปกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราถึงเห็นว่ารัฐราชการเนี่ย
อือฮึ
มันก็แบบเออโอเคคุณโรงไฟฟ้าถ่านหินนะ เราเกรงใจอยู่เพราะเห็นหน้ามันเป็นพวกกปปสทั้งหมดแต่เอาเข้าจริงก็ยังก็ยอมเจรจายอมถอยบ้างแต่เอาเข้าจริงเดี๋ยวเขาก็เดินอยู่ดีนะฮะ
ครับครับ
เขาก็เดินหน้าอยู่ดีโรงไฟฟ้าถ่าน
อืม ครับ
เพราะเพราะรัฐราชการเทคโนแครตเนี่ยซึ่งตอนนี้มีเทคโนแครตเข้าไปคิดอะไรต่างๆเขาบอกว่ามันจำเป็นนี่เราจะพัฒนาทุนนิยมพัฒนาเศรษฐกิจ เราจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่แล้ว
ครับ อือฮึครับ
ใช่ไหมครับ เหมือนกันน่ะนี่พอเขาคิดเรื่องสามสิบบาท เขาคิดเรื่องสุขภาพเขาจะบอกว่าเฮ้ยงบสสสนี่มันบานเบอเลยนะ
อือฮึ
ทำเอาเอามาใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ครับ ถ้า ถ้า
ใช่ไหมฮะ
ถ้ามองว่าพลังของ แพทย์ตระกูลสเนี่ย ส่วนมากจะมีพลังอย่างจริงจังขึ้นในยุคของรัฐบาล เอ่อ เผด็จการทหารหรือรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหาร ครั้งนี้คิดว่า กลุ่มแพทย์ตระกูลสจะได้อะไรจากการรัฐประหารครั้งนี้ครับ ถ้าอย่างนั้น
เออผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องการได้อะไรตอนแรกแต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้ คือสำหรับผมแล้วก็คือแบบเขาโดนรัฐราชการเนี่ยปฏิเสธ
อือฮึ
ถึงแม้ว่ายังมีอำนาจต่อรองอยู่ผมไม่ได้บอกว่าแพ้หมดนะผมไม่คิดว่าจะมีการปลดรัฐมนตรีสองคนแล้วแบบว่าโอ้ตั้งหมอนรงค์อะไรแบบนั้นคือแบบ
อืม ครับ
แล้วไล่ลุกไล่สสสปสชจนเลิกสามสิบบาทผมไม่คิดอย่างนั้น
ครับ
ผมคิดว่าเขาก็จะเพียงแต่ว่าเขาจะเพลี่ยงพล้ำคือเขาจะไม่ได้อย่างที่คิดแล้วก็อำนาจมันจะไปตกอยู่ตรงอ่าค่อนไปตรงตรงกลางๆหน่อยเพราะว่าคุณ คุณประยุทธ์เองคงไม่คงไม่คงไม่หักขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่า
อืม
สายรัฐราชการสายหมอสายหมอสาธารณสุขสายสาธารณสุขจะขึ้นมามีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็จะนำไปสู่การลุกที่จะเอาสปสชมาอยู่ใต้กระทรวงศึกษาใต้กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ ครับ
คือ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 อธิบายหนึ่งว่าอย่างเช่นแนวคิดที่เราบอกว่าในขณะที่รัฐราชการหรือทหารเนี่ยก็จะมองว่าสสมันเปลืองเงินทำไมไม่เอาไปใช้อย่างอื่นซะเขาก็จะมองว่าสปสชสามสิบบาทเนี่ย โอ้มันเป็นภาระประเทศมากเลยนะ
ครับ
ต่อไปคนอายุสูงวัยมากขึ้นขนาดนี้ใช่ไหมมันก็มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นแนวคิดอันนี้มันเป็นแนวคิดที่มันขึ้นมาเป็นกระแสหลักของรัฐประหารครั้งนี้
อือฮึ
มันไม่เหมือนปีสี่เก้าปีสี่เก้านี่รัฐประหารครั้งนั้นมันมันเป็นเฉพาะกิจแล้วก็เฉพาะกิจกว่าแล้วมันก็เขายังเป็นต้องอาศัยพึ่งพาพวกนี้มากกว่าแล้วพวกนี้เสียงดังในพันธมิตรพวกประชาสังคมเสียงดังกว่าในพันธมิตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้แต่ตอนนี้รัฐราชการเขากุมอำนาจเบ็ดเสร็จเขาก็คิดแบบรัฐราชการ
ครับ อืม อืมครับครับ
นะเขาคิดแบบราชการประชาสังคมมันมีเสียงด้อยลง
อือฮึ อือฮึ
นะ
ครับ แต่ว่าคิดอย่างไรกับการกลับมาเป็นปลัดกระทรวงของหมอณรงค์อีกครั้งหนึ่ง คิดว่าจะทำให้การยกเลิก สามสิบ บาทจะ จะทำได้ไหมครับ คือ คือให้ประชาชนต้อง ต้องจ่าย จ่ายไอ้โครงการนี้ด้วยเนี่ย คิดว่าสุดท้ายจะทำได้ไหมครับ หรือมองอย่างไรกับการกลับมาเป็นปลัดของหมอณรงค์อีกครั้งหนึ่งครับ จะเกิดอะไรขึ้นในกระทรวงสาธารณสุข
การเป็นปลัดของหมอณรงค์อีกครั้งในสองเดือนเนี่ยมันไม่ได้อะไรมากๆหรอกมันไม่ได้มีอะไรมากแต่มันได้กำลังใจมาก
อืม อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันทำให้เกิดกำลังใจแล้วมันทำให้เห็นอนาคตว่าวู้ แบบ หมอวินัยยังไม่ได้กลับเลยนะ
อืม
ที่เลขาสปสช ทั้งที่หมอวินัยนี่เรื่องเรื่องที่สอบนี่ก็ไร้สาระมากนะครับเรื่องที่แบบแกโดนสตงสอบเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
หมอวินัยก็คนดีคือคือเรื่องที่โดนสตงสอบนี่เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆเลยอย่างเช่น หาว่าไปตั้งกองทุนเนี่ย เอ่อเอาเงินไปตั้งกองทุนช่วยเหลือเอ่อบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลอย่างเช่นพวก คนขับรถส่งพยาบาลหรืออะไรต่างๆเนี่ยคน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 ขับรถฉุกเฉินอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
พวกเนี้ยที่แบบว่าไปตั้งกองทุนมาช่วยเหลือเขาเวลาที่เกิดปัญหาจากจากการจากการทำงานใช่ไหมฮะแล้วแล้วสตงบอกว่าไอ้นี่ไม่มีในกฎหมายกฎหมายไม่ให้อำนาจคุณ เพราะฉะนั้นคุณผิด ทั้งที่ความจริงมันเป็นเรื่องที่ เขาต้องทำมันเป็นการทำเพื่อประโยชน์ใช่ไหมเพื่อเพื่อประโยชน์ในการทำงานและที่จริงก็เป็นอมติของบอร์ดไม่ใช่หมอวินัยคนเดียว
อือฮึ อืม
ยกตัวอย่างอย่างนี้คือเรื่องที่สอบหมอวินัยเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆใช่ไหมแต่ก็โดนเด้งใช่ไหม
ครับๆแต่ว่า
ขณะเดียวกันหมอณรงค์ได้กลับมาอะไรที่เกิดขึ้นคือกำลังใจความฮึกเหิม
ครับ
ทีนี้ถามว่าเขาจะไปสู่การล้มสามสิบบาทไหมผมไม่คิดว่ารัฐบาลจะกล้าล้มสามสิบบาทในทันที
อาใช่ครับ
เนี่ยไม่มีใครกล้าล้มสามสิบบาทเลยทันทีต่อให้มีอำนาจมากขนาดไหน
อืม
คุณประยุทธ์ก็ไม่กล้าใช่ไหมเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เขาพยายามจะทำก็คือพยายามจะเอาสปสชกลับมาอยู่ใต้อำนาจสาธารณสุข
ครับ ทำสำเร็จไหมครับ การ การจะเอา สปสช.ไปอยู่ภายใต้ของกระทรวง
ผมคิดว่ามันจะเริ่มทีละก้าวใช่ไหมเริ่มทีละก้าวเริ่มจากการเรียกร้องว่าเอางบมา
อืม
เอางบมาส่วนนี้ส่วนนั้นส่วนนี้แล้วอย่างที่เขาบอกว่าให้ตัดจัดเป็นผู้ตรวจราชการ
อือฮึ
ให้เอางบไปรวมอยู่ที่ผู้ตรวจราชการแต่ละเขตใช่ไหมฮะแล้วผู้ตรวจเขาจะจัดการกันเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คือเริ่มทีละก้าวใช่ไหมแล้วต่อไปก็อาจจะมีการแก้กฎหมายหรือบอร์ดหรือบอร์ดให้แบบพวกกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปคุมด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นรัฐมนตรีเป็นบอร์ดนะฮะแต่ว่าข้าราชการสาธารณสุขไม่ได้เป็นบอร์ดนะครับ
ครับ
แล้วบอร์ดเข้ามาจากสายประชาสังคมสาย เอ็น จี โอ เยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นองค์กรที่มันเป็นอิสระออกไปจากจากกระทรวงสาธารณสุข
อือฮึ อือฮึ
คือหลักการของของสามสิบบาทเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นหลักการที่ข้อสำคัญที่สุดก็คือการแยกสปสชออกไปเป็นผู้ถือเงิน
ครับ
เป็นเหมือนบริษัทประกันแห่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เป็นบริษัทประกันสุขภาพสำหรับประชาชนสี่สิบกว่าล้านคน
อือฮึ
แล้วก็ไปซื้อบริการจากโรงพยาบาลของสาธารณสุขใช่ไหมฮะ
ครับ
กับโรงพยาบาลเอกชนด้วยแต่โรงพยาบาลสาธารณสุขเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองส่วนนี้มันรวมกันไม่ได้นะครับ
อืม
ถ้ามันรวมกันเมื่อไหร่ถ้าอำนาจสาธารณสุขเข้าไปครอบสปสชได้เมื่อไหร่มันก็จบ
ครับ
มันหลักการที่มันทำมันสูญสลายหมดมันจะกลับไปสู่ยุคเดิมยุคก่อนยุคก่อนปีสี่สี่นะฮะเพียงแต่บอกว่ารักษาฟรี
ครับ อืมๆ อือฮึ อืมๆ ครับ
นะรักษาฟรีอยู่สามสิบบาทอยู่แต่ว่ามันจะมันจะเละไปหมดในเชิงในเชิงระบบ
ครับ อืม ครับ ถ้างั้นถ้ามอง
ในเชิงคุณภาพ
ครับ มองใน ใน ใน ในความเป็นบุคลากรสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขโดยรวมเนี่ย ความขัดแย้งการทะเลาะกันของหมอพยาบาลเนี่ย มัน มันมากกว่าหลาย ๆ กระทรวงใน ใน ในระบบราชการของประเทศไทยเนี่ย คิดว่าสาเหตุสำคัญมันมาจากอะไร จริง ๆ แล้วเนี่ยในกลุ่มของแพทย์พยาบาลเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพค้ำคออยู่ค่อนข้างจะเข้มแข็งด้วยเหมือนกัน แต่กลายเป็นกระทรวงที่ทะเลาะกันมาก ขัดแย้งกันมาก จน จน จนกลายเป็นอะไรที่ทำให้เราเสื่อมศรัทธา คุณถึกคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กระทรวงนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้งครับ
คือปีกหนึ่งมันก็มีผลประโยชน์นะครับ
อืม
อย่างเช่นเราพูดกันได้ว่าเออมัน นโยบายสามสิบบาทเนี่ยมันคือการเกลี่ยกำลังคน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นการจ่ายงบประมาณรายหัวมันก็ไล่คนแบบว่าบอกว่าโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลในตัวเมืองเนี่ยคุณต้องออกไปอยู่ชนบทบ้างนะ เพราะว่าไม่งั้นก็คือแบบเพราะเพราะงบประมาณรายหัวมันเป็นมันเป็นการกระจายโดยหลักนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เพียงแต่กระทรวงสาธารณสุขก็ไว้ไม่ยอมให้กระจายไม่ยอมไม่ยอมให้ให้แยก
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ยังแยกงบเงินเดือนอยู่
อืม
งบงบเงินเดือนยังแยกออกจากงบสามสิบบาททั้งที่ตามหลักแล้วเนี่ยเขาเขาจะไม่ให้แยกใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ตัวนี้ก็ยังแยกอยู่แน่นอนมันเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรกันแต่อีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็มีด้านของหมอชนบทเองเนี่ย
อืม
พวกที่เดินเรื่องสามสิบบาทของหมอชนบทพวก พวกตระกูลสอเองเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดคือเขาก็มีปัญหาเรื่องที่ว่าเขา
อืม ครับ
เขาคิดว่าเขาดีอยู่คนเดียว
อืม
อันนี้มันเป็นมันเป็นบทเรียนที่ตั้งแต่สมัยที่เขา
ครับ
คือในในหมอชนบทคนที่ประนีประนอมมากที่สุดในยุคหนึ่งก็คือก็คือพี่หมอสงวน
เขาเรียนมาแล้ว <chuckles>
นะฮะพี่หมอสงวนซึ่งซึ่งเป็นเลขาสปสชเนี่ยที่แกเสียไปนะฮะ
อ๋อครับ อือฮึ
ซึ่งน่าเสียดายแกประนีประนอมได้มากที่สุดแต่ว่ากับคนอื่นเนี่ยบางทีไม่ไม่ค่อยประนีประนอมแล้วก็คิดว่า
อืม ครับ
คนที่ค้านตัวเองเนี่ยก็คือคนที่ต่อต้านจะล้มสามสิบบาทหมด
อือฮึ อืม ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้ประชาคมสาธารณสุขเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยตัวแกนแกนบางตัวก็แสบ
ซึ่ง ครับ เออ <chuckles>
พูดง่ายๆว่าบางตัวนี่ก็ตั้งต้องการล้มสามสิบบาทนั่นแหละ
ซึ่ง ครับ อืม ซึ่ง
แต่บางคนเนี่ยเขาก็มีปัญหาจริงๆว่าเขาก็รู้สึกว่าสปสชเนี่ย รวบอำนาจมากเกินไปแล้วก็คล้ายๆกับว่าบังคับให้เขาต้องทำไอ้นู่นไอ้นี่จุกจิกเขาทำงานหนักมาก
ครับ อืม
แล้วทำไมไม่ช่วยเขาบ้างใช่ไหมคล้ายๆกับว่าทำไมไม่แก้ปัญหาเชิงระบบให้เขาบ้างมันมีความข้องใจมีอะไรซึ่งกันและกันก็ไม่เคลียร์
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมแน่นอนไอ้ระบบนี้มันเป็นระบบที่ยุ่งยาก
อือฮึ
แล้วมันก็มีปัญหามากว่าการจัดการปัญหาเนี่ยมันต้องจัดการให้ดีซึ่งสปสชเนี่ยเวลาที่จัดการปัญหาเรื่องพวกนี้ผมเข้าใจว่าสปสชเองก็มีจุดอ่อนบางเรื่องเนี่ยเขาก็ไปรวบไปรวบอะไรอย่าง อย่างเช่นคือสปสชเนี่ยมันมันเงินค่าใช้จ่ายระบบมันจะประมาณ สองพัน กว่าบาทใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ไอ้ส่วนอื่นมันแยกมาเป็นกองทุนกองทุนกองทุนแต่ว่าแยกแยกเยอะเกินไปจนกระทั่งโรงพยาบาลเขาเนี่ย
ครับ
ได้งบน้อยใช่ไหมซึ่งเขาก็ต้องการได้ส่วนใหญ่
ครับ
ได้ส่วนจำนวนหนึ่งไปบริหารเองบ้างใช่ไหม
อือฮึ
ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การแยกบางเรื่องมันถูกใช่ไหมอย่างเช่นคนป่วยมะเร็งเนี่ย เขาไม่ให้โรงพยาบาลแบกรับหรอกมันมันมาตั้งเป็นกองทุนคนป่วยมะเร็งมาตั้งเป็นกองทุนทั้งประเทศอยู่ที่สปสชแล้วคนป่วยมะเร็งที่ไหนก็มาเบิกก็มาเบิกเงินที่นี่ใช่ไหมก็คือว่าโรงพยาบาลก็มาเบิกตังค่ารักษามะเร็งที่นี่อันนี้ถูกหรือว่าผู้ป่วยในบางแต่ละเรื่องเนี่ยบางเรื่องมันถูกใช่ไหมผู้ป่วยในนี่ถูกแต่บางทีงบส่งเสริมว่างานสุขภาพงบจุกจิกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าชอบมาตั้งเองเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ ครับครับ
พวกโรงพยาบาลเขาก็ แล้วบางทีเวลาการเบิกจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีปัญหาซึ่งกันและกันบางทีการเบิกจ่ายมันมันมาตรฐานเนี่ยการทำมาตรฐานของการเบิกจ่ายเนี่ยมันมีปัญหา
อืม อือฮึ
ใช่ไหมมันมีปัญหาเยอะแล้วก็สปสชนี่ เอ่อบางทีก็ไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่ถ้าที่ผมฟังมานะครับแล้วหมอที่เขาทำงานเขาก็รู้สึกว่า
ครับ อือฮึ
เฮ้ยเขาก็ทำงานนะถึงเขาไม่ใช่แพทย์ชนบทเขาก็ทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วทำไมเขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าทำไมคุณให้น้ำหนักกันแบบแต่พวกคุณ
อือฮึ
คือพวกคุณอะอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกับว่า ทุกวันนี้แบบแพทย์ชนบทก็ไปได้เงินพิเศษด้วยใช่ไหมฮะได้เงินพิเศษคือคือเงินพิเศษเนี่ยเราเวลาบางทีเราก็ต้องเข้าใจว่า
อือฮึ
เอ่อถ้าเราบอกว่าหมออยู่ที่เอ่ออุ้มผางเราไม่ได้เงินพิเศษเพราะว่าโอ้โหมันไปตั้งไกลอะไรแบบนี้มันใช่ใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ
ถ้าประเภทแบบคุณบอกว่า เอ่ออำเภอเนี่ย เอ่ออำเภอหนองเสือปทุมธานีเนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลนะครับเดี๋ยวนี้
อือฮึครับ
มันก็นิดเดียวใช่ไหม ถึงแม้ว่าอัตรามันจะต่างนี่มันอัตรามันจะได้ได้เงินเพิ่มมันจะลดลงอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
มันจะไม่ได้เงินเพิ่มมากนะแต่มันก็ถามว่าแล้วไอ้หมอที่อยู่โรงพยาบาลที่
อืม
ที่จังหวัดล่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
หมอโรงพยาบาลจังหวัดล่ะมันไม่ได้อะมันไม่ได้อย่างคุณเนี่ยทำไมมันไม่ได้ล่ะทั้งที่ความจริงมันก็อยู่มันไม่ต่างกันเยอะอะไรเงี้ยองค์กรตระกูลสอเนี่ยเขาถือตัวว่าเขาเป็นคนดีอยู่ในระดับในระดับที่เราคิดว่าโอเคเรื่องเรื่องทุจริตอะไรต่างๆไม่มีเรื่องความคิดที่ดีมีแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบประเภทแบบฝังหัวว่าพวกตัวเอง
อืมครับ ใน อืม ครับ อืม
เอ่อ ต้องต้องต้องพวกตัวเองเท่านั้นใช่ไหมที่ที่แบบเป็นคนดีแล้วเวลาแบบแบบเรื่องแบบนี้เขาจะมองคนอื่นในแง่ลบค่อนข้างเยอะ
ครับ อือฮึ
เอ่อมันมีประวัติศาสตร์ที่เขาเคยเข้าไปเป็นกรรมการแพทยสภาอยู่ครั้งหนึ่งด้วยความที่แบบว่าคนเชื่อว่าเขาเป็นคนดีมีอุดมคติ
ครับ
ได้เข้าไปเป็นกรรมการแพทยสภาแต่พอเข้าไปเป็นแล้วเขาก็เหมือนกับมองคนอื่นแย่ไปหมด
ครับ ครับ
สุดท้ายพวกหมอด้วยกันก็เลยแบบ
ครับ
ก่ายหน้าผากบอกไม่เลือกแล้ว
ครับ อา จะแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประชาชนที่ประชาชนได้ประโยชน์จริงๆเนี่ย ถ้าแก้ในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้วยเหตุผลว่าอาจจะมีการคัดค้านอาจจะมีการถูกกดดันถูก ผลักดันจากกลุ่มที่เสียประโยชน์จากสิ่งที่จะแก้ปัญหาหรือจะให้ประชาชนได้ประโยชน์เพราะงั้นการจะเคลื่อนไหวการจะแก้ปัญหาที่มันเป็นปัญหาสำคัญสำคัญเนี่ยที่การเมืองในระบบเลือกตั้งมันทำไม่ได้เนี่ยก็ควรจะหันมาแก้ปัญหาในระบบรัฐประหารหรือ การเมืองที่มาจากการทำรัฐประหารมีความคิดแบบนี้เยอะในแพทย์ตระกูลสหรือแม้แต่คนในกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้แต่ภาคประชาสังคมคุณถึกคิดอย่างไรกับแนวคิดแบบนี้ครับ
ก็ที่จริงครั้งนี้มันจะพิสูจน์นะครับ
อืม
แต่ว่าโดยหลักการแล้วก็คือแบบไม่ใช่โดยหลักการโดยข้อพิสูจน์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งที่ถ้าเราเอาดูแค่เรื่องตระกูลสอเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เขาได้จากรัฐบาลนั้นมันเป็นตัวเริ่มต้นเท่านั้นเองอย่างเช่น
อืม
ดูเหมือนจะได้สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันก็มาได้รู้สึกมาได้ช่วงนั้นแหละมันเริ่มเริ่มกันช่วงนั้น
ใช่ครับ
ได้กองทุนได้อะไรกันช่วงนั้นแต่จริงๆเขาก็ได้สสจากรัฐบาลชวนนะครับ
อืม
อาจจะบอกว่าคุณชวนแกอาจจะแบบใกล้ชิดสายคุณหมอประเวศด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มาได้สามสิบบาท
ครับ
นะมาสามารถผลักดันโครงการสามสิบบาทในสมัยคุณทักษิณ
อืม
ได้พอชด้วยนะฮะพอชนี่ก็คือเอ่อ
อืม
เดี๋ยวนะกองพอชคือสำนักงานอะไร
พัฒนาองค์กรพัฒนาชุมชนใช่ไหมฮะ
คือที่ที่ทำเรื่อง อ่าพัฒนาชุมพัฒนาชุมชนที่เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่โครงการพัฒนาชุมชน
ครับใช่ครับมัน
ที่เขาทำเรื่องสลัมเรื่องใช่ไหมฮะเป็นเป็นเป็น
ใช่ครับใช่เรื่องที่ที่อยู่ที่ที่ที่พักอาศัยอะไรพวกนี้ฮะใช่ฮะ
อ่ะ ก็มีคุณสมสุขเป็นผอคนแรกแล้วคุณสมสุขก็มาเป็นสปชอยู่ตอนเนี้ยนะฮะ
ครับ
ก็คือคุณสมสุขก็สายคุณหมอประเวศนี่แหละอย่างเงี้ยนะฮะก็คือพวกพวก
อืม
เอ็น จี โอ เนี่ย จริงๆแล้วช่วงคุณทักษิณตอนต้นเนี่ยเบ่งบานมากเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่มันธรรมดาที่คุณไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งในแง่ของวิถีการพัฒนาประเทศ ใช่ไหมซึ่งซึ่งวิถีการพัฒนาประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกัน
อืม ครับ
ยอมรับว่ามันไม่ได้ตามที่ เอ็น จี โอ ต้องการทุกอย่าง
อืม
ใช่ไหมครับเราอย่างเช่นเราเรากลับไปดูว่าอย่างการทำ ซี แอล ยา
อืม
ใช่ไหมฮะ ซี แอลยาเนี่ย
ครับ
ซี แอล ยาเนี่ยทำในยุคคุณหมอมงคลซึ่งเป็นยุครัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กระทรวงสาธารณสุขก็มัดมือชก ลักไก่ทำ
อืม
นะครับ
ครับ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าคณะรัฐมนตรีเห็นด้วยทั้งคณะรัฐมนตรีแต่ว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าพวกพวกตระกูลสอเขามีอำนาจครบถ้วนเขาก็ทำได้เนี่ยมีอำนาจทำกันสี่ห้าคนเนี่ยเขาสามารถพุบพับได้เลย
อืม
ประกาศ ซี แอล ยาไอ้บังคับ บังคับใช้สิทธิ์ บีบคอบริษัทยาต่างชาติอย่างยาละลายยาละลายลิ่มเลือดที่ที่ราคาแพงเนี่ยนะฮะ ที่ที่เป็นยาละลายลิ่มเลือดชั้นดีเนี่ยก็คือแบบเม็ดละแปดสิบบาทเนี่ย นะฮะสปสชซื้อได้ในราคาบาทห้าสิบตังค์
อืมครับ
จากที่จากที่โรงพยาบาลเอกชนเคยต้องซื้อกันแปดสิบบาท
อือฮึ
ต้นทุนนะครับ
อืม
ซื้อได้ราคาเป็นห้าสิบบาทห้าสิบตังค์เพราะไปซื้อยาอินเดียเอาใช่ไหมแต่คุณภาพมันเหมือนกันอ่ะใช่ไหมก็คืออย่างเงี้ยคือคือการทำแบบเนี้ยถามว่าโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ดีไหมดีดีมากแต่ถามว่าตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
พวกครม.คนอื่นมันมันรับรู้ไหม ไม่รับรู้กระทรวงพาณิชย์นี่โวยวายไปหมดใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
เพราะเขาก็เขาก็กลัวโดนอเมริกาโดนอะไรบีบโดนต่างชาติบีบใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วถามว่าถ้าคุณทำในรัฐบาลประชาธิปไตยสำเร็จไหม ผมก็จะบอกว่ามันก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้
อืม
คือ มันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันประชาธิปไตยมันเป็นกระบวนการที่มันต้องผ่านการถกเถียงแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
ครับ แต่ว่าปัญหาบางปัญหามันรอไม่ได้
แต่ว่าจะสำเร็จ
เพราะงั้นก็เลยต้อง ต้องใช้ทางลัดเสียในการแก้ปัญหา
ไม่แต่ผมเชื่อว่า ถูกไม่ถูกมันไม่ได้บอกรอไม่ได้เราก็มีงบที่พอจะซื้ออยู่แต่ว่าเราอาจจะเปลืองหน่อยแต่ว่าการชั่งน้ำหนักเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องสู้กัน
อืม อือฮึ
แน่นอนผมอาจจะบอกว่าบางทีนายทุนมันเสียงดังกว่าแต่มันต้องสู้กันไงฮะพวกแน่นอนพอเวลาเราทำเรื่องพวกนี้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุขก็จะเถียงกันใช่ไหมฮะพวกภาคประชาสังคมที่สนับสนุนเรื่องเรื่อง ซี แอล ยา ก็จะก็จะเชียร์แต่ขณะที่พวกพ่อค้าส่งออก พวกหอการค้าเขาก็จะต่อต้านใช่ไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะมันไปกระทบการค้าของเขาใช่ไหมฮะเขาก็กลัวว่าจะโดนโดนนู่นโดนนี่ไอ้นี่มันก็คือการถกเถียงในผลประโยชน์ทางสังคม
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมฮะผลประโยชน์สังคมมันไม่ได้มีผลประโยชน์ของประชาสังคมอย่างเดียวคุณไม่ยอมรับว่าไอ้ผลพ่อค้าส่งออกมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศหรอมันก็เป็นเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึอืม
นี่มันคือสิ่งที่มันต้องถกเถียงกันแต่แน่นอนว่าไอ้สิ่งที่ผลักดันแต่ละเรื่อง
ครับครับ ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมฮะอย่างเรื่องอย่างเช่นโครงการสามสิบบาทตอนนั้นมันก็ได้ในรัฐบาลเลือกตั้งแต่ถ้าแต่แน่นอนเหมือนกันอีกว่าถ้าไม่ใช่รัฐบาลไทยรักไทยเข้มแข็งนะ
อะฮะ อืม
โครงการสามสิบบาทพังไม่เป็นท่า
ครับ อือฮึ
เชื่อดิเพราะว่ามันมันสู้สู้หนักมากในการรื้อระบบเรื่องนี้เนี่ย
อืม ครับครับ
มันสู้รัฐบาลที่แบบรัฐประหารถึงทำได้ดีมันไม่ใช่แต่รัฐบาลแต่แน่นอนเวลาที่คุณผ่านกระบวนการนี้คุณต้องสู้กับกระแสทางสังคมทุกส่วน
อืมครับ ครับ ครับ อืมๆครับ
ใช่ไหมฮะ
คิดว่าองค์กรหรือหน่วยงานหรือคณะกรรมการอะไรต่างๆที่ตั้งขึ้นมาในยุคที่เป็นรัฐบาลเผด็จการทหารเนี่ย เมื่อสังคมสู่ความเป็นประชาธิปไตย ประเทศเป็นประชาธิปไตยเนี่ย จะมีความเสี่ยงไหมครับ องค์กรเหล่านี้ที่
คือบางเรื่อง มันต้องล้มล้างแน่ๆ
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างเช่นเอายกตัวอย่างง่ายๆกฎหมายชุมนุมสาธารณะ
อืม
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเหลืองเป็นแดงเนี่ยสุดท้ายแล้วเอาเข้าที่จริงเนี่ย เออมันก็จะกลายเป็นแบบเหลืองกับแดงพวกแดงพวกเหลืองประชาสังคมก็อาจจะเห็นด้วยก็ได้
ครับ
แต่ว่าพวกเหลืองที่แบบพวกเป่านกหวีดที่เป็นแบบคน คนอีลิทเนี่ย ก็ไม่เอาม็อบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ว่ากฎหมายชุมนุมสาธารณะเนี่ยมันมันไม่ได้กระทบเสื้อสี
ครับ
มันกระทบชาวบ้าน ชาวบ้านที่มันจะชุมนุมเรียกร้องเรื่องปากท้องเนี่ยชุมนุมไม่ได้ใช่ไหมฮะการเล่นงานอย่างไทย พี บี เอส เนี่ยมัน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือการวิจารณ์ให้กว้างแล้วก็ทำให้มันบอร์ดเนี่ยมันเปิดกว้าง
อืม
ทำให้สถานีเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นให้มีคนหลากหลายได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
การสรรหาหรือการอะไรการแต่งตั้งคนมืออาชีพที่จะเข้ามาบริหารเนี่ย
อืม
มันต้องมันต้องเคลียร์กว่านี้ใช่ไหมมันต้องดีกว่านี้อะไร
ครับ